สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Thailand Goal Update วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปสู่โลกของกีฬาที่ไม่เหมือนใคร โลกที่เต็มไปด้วยความฝันความมุ่งมั่นและการท้าทายทุกคนเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีแรงหรือคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ใช่ไหม แต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวที่จะเปลี่ยนความคิดนั้นไปตลอดกาล การเริ่มต้นไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นกีฬา ทุกก้าวแรกมักเจอความเหนื่อยล้า ความสงสัยในตัวเองและเสียงคนรอบข้างที่บอกว่า คุณทำไม่ได้ แต่คุณรู้ไหมว่านักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ทุกคนก็เคยเจอสิ่งเหล่านี้ พวกเขาเริ่มจากศูนย์ไม่มีใครเกิดมาเป็นแชมป์ทันทีแต่ทุกความล้มเหลวทุกครั้งที่ล้มลงและลุกขึ้นมาใหม่คือก้าวที่สำคัญที่สุด ลองนึกถึงตอนที่คุณวิ่งครั้งแรก คุณเหนื่อยจนแทบหมดแรงแต่คุณก็ยังวิ่งต่อไปเพราะมีความฝันมีความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเอง การฝึกซ้อมทุกวันแม้จะเหนื่อยแม้จะเจ็บแม้จะท้อเป็นการสร้างพลังใจที่ไม่มีใครมาหยุดคุณได้ ทุกหยดเหงื่อคือการลงทุนเพื่ออนาคตของตัวเอง กีฬาไม่ได้เป็นแค่การชนะหรือแพ้ มันคือการเรียนรู้การทำงานเป็นทีมการเคารพซึ่งกันและกันการวางแผนและการมีวินัยทุกครั้งที่คุณฝึกซ้อมคุณกำลังสร้างตัวตนของคุณเองกำลังสร้างร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ เพื่อนๆอาจไม่เห็นผลทันทีแต่เชื่อเถอะว่าทุกความพยายามของคุณจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆแต่มั่นคง เมื่อเราอยู่ในสนามกีฬาเราจะได้เรียนรู้มากว่าการเล่นกีฬา เราจะเรียนรู้ความอดทนการตั้งเป้าหมายและความรับผิดชอบต่อทีมทุกครั้งที่คุณลงสนามคุณไม่ได้แค่เล่นเพื่อตัวเองแต่เล่นเพื่อทีมเล่นเพื่อความฝันและเล่นเพื่อพิสูจน์ว่าคุณทำได้ ทุกความล้มเหลวคือบทเรียนทุกชัยชนะคือรางวัลของความพยายาม เพื่อนๆรู้ไหมว่านักกีฬาที่เก่งที่สุดไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ พวกเขาเกิดมาพร้อมความมุ่งมั่นและความพยายาม พวกเขาล้มลงหลายครั้งเจ็บหลายครั้งแต่ทุกครั้งที่ลุกขึ้นพวกเขาใกล้ความฝันมากขึ้นทุกครั้งที่คุณฝึกซ้อมคุณกำลังทำเหมือนพวกเขากำลังสร้างอนาคตของตัวเองและทุกครั้งที่คุณไม่ยอมแพ้คุณกำลังเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วย ถ้าเพื่อนๆรู้สึกท้อให้คิดถึงความฝันของตัวเองคิดถึงวันที่คุณจะยืนอยู่บนสนามกีฬา แข่งขันกับเพื่อนๆหรือแม้กระทั่งแข่งขันระดับประเทศ ความพยายามทุกวันจะนำคุณไปสู่วันนั้น ไม่มีใครสามารถเอาความพยายามของคุณไปจากคุณได้ ทุกหยดเหงื่อทุกครั้งที่คุณล้มแล้วลุกขึ้นคือการสร้างตัวตนที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเริ่มวันนี้เริ่มลงสนามเริ่มฝึกซ้อมและอย่าหยุดเชื่อมั่นในตัวเองเราที่ Thailand Goal Update จะอยู่ตรงนี้ให้กำลังใจทุกคนเพราะเราเชื่อว่าคุณทำได้ทุกก้าวที่คุณเดินไปคือก้าวสำคัญสู่ความฝัน และวันนี้คือวันที่คุณเริ่มเดินไปสู่ความสำเร็จ ทุกเช้าเริ่มต้นด้วยเสียงนาฬิกาปลุกที่ดังขึ้น แม้จะอยากนอนต่อแต่เพื่อนๆต้องลุกขึ้นเพราะความฝันไม่ได้รอใครการตื่นเช้าเพื่อออกไปวิ่งเตรียมร่างกายให้พร้อมเป็นเรื่องสำคัญ ทุกครั้งที่ก้าวเท้าออกจากเตียง คือก้าวแรกสู่ความสำเร็จทุกหยดเหงื่อที่ไหลบนถนนทุกครั้งที่หัวใจเต้นแรงคือสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโตขึ้น เมื่อเข้าสนามกีฬาสิ่งแรกที่คุณจะได้เรียนรู้คือวินัย การมาที่นี่ทุกวันไม่ใช่แค่การเล่นกีฬาแต่เป็นการสร้างนิสัยการเรียนรู้ที่จะจัดการเวลาการตั้งเป้าหมายและทำตามมันอย่างเคร่งครัด เพื่อนๆอาจรู้สึกว่ามันเหนื่อยหรือยาก แต่ความพยายามนี้จะกลับมาเป็นรางวัลในอนาคต ทุกครั้งที่คุณฝึกซ้อมคุณกำลังสร้างความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ การฝึกซ้อมไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำทุกอย่างคนเดียว ทีมงานและเพื่อนร่วมทีมคือส่วนสำคัญที่สุด การเรียนรู้ที่จะร่วมมือเข้าใจผู้อื่นและสนับสนุนกันและกันจะทำให้คุณและทีมแข็งแกร่งขึ้น การแข่งขันในสนามกีฬาไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเอง แต่คือเรื่องของทุกคนที่ยืนอยู่ข้างคุณ ทุกความสำเร็จของทีมเกิดจากความพยายามของทุกคน เพื่อนๆจะได้เจออุปสรรคมากมายบางวันฝึกซ้อมแล้วรู้สึกเจ็บบางครั้งแพ้ในการแข่งขันหรือแม้แต่เจอเสียงบอกว่าคุณทำไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นและฝึกซ้อมต่อ คือการพิสูจน์ว่าคุณมีความมุ่งมั่น ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่คือบทเรียนที่สอนให้คุณเก่งขึ้น ทุกครั้งที่คุณเจ็บปวดคือการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับชัยชนะในอนาคต การตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อนๆต้องมีภาพในใจว่าคุณอยากไปถึงไหน อยากเป็นนักกีฬาระดับชาติหรืออยากพัฒนาตัวเองให้เก่งที่สุด ทุกครั้งที่คุณฝึกซ้อมจงนึกถึงเป้าหมายนั้นการมีเป้าหมายทำให้ความเหนื่อยไม่เป็นอุปสรรค และทุกความพยายามของคุณจะไม่สูญเปล่า นอกจากความแข็งแกร่งร่างกายการพัฒนาจิตใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด การเรียนรู้ที่จะอดทนรับมือกับความกดดันและไม่ยอมแพ้คือกุญแจสู่ความสำเร็จการลงสนามทุกครั้งคือการฝึกจิตใจ การเผชิญหน้ากับคู่แข่งและสถานการณ์ที่ท้าทาย จะทำให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีความมั่นใจ เพื่อนๆจะได้เรียนรู้คุณค่าของความพยายามและความอดทน ทุกครั้งที่คุณเห็นความก้าวหน้าของตัวเอง จะรู้สึกภาคภูมิใจการแข่งขันไม่ได้หมายถึงการชนะเสมอ แต่หมายถึงการพัฒนาตัวเอง การเอาชนะตัวเองในทุกวันคือชัยชนะที่แท้จริง ทุกก้าวที่คุณก้าวไปคือการสร้างตัวตนของคุณเอง และที่สำคัญที่สุดการเล่นกีฬาไม่ใช่เพียงแค่เรื่องร่างกาย แต่เป็นเรื่องของหัวใจการรักในสิ่งที่ทำความมุ่งมั่นและความตั้งใจจะนำพาคุณไปไกลลกว่าที่คุณคิด ทุกครั้งที่คุณฝึกซ้อมจงจำไว้ว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่คุณกำลังเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆและคนรุ่นใหม่ที่เห็นคุณ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าหยุดฝึกซ้อมอย่าหยุดตั้งเป้าหมายอย่าหยุดเชื่อมั่นในตัวเองทุกวันคือโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองและสร้างความแข็งแกร่ง จงเดินไปข้างหน้าแม้เหนื่อยแม้ล้มแม้แพ้เราที่ Thailand Goal Update จะอยู่ตรงนี้เพื่อให้กำลังใจทุกคนในทุกเส้นทางกีฬา และเรารู้ว่าคุณสามารถทำได้ เพื่อนๆทุกคนการฝึกซ้อมทุกวันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของร่างกาย แต่เป็นการสร้างจิตใจที่เข้มแข็ง ทุกครั้งที่คุณก้าวออกจากบ้านไปสนามกีฬา คุณกำลังเดินไปสู่ความฝันทุกก้าวเล็กๆที่คุณทำวันนี้คือก้าวสำคัญที่จะนำคุณไปสู่วันข้างหน้า นักกีฬาที่ประสบความสำเร็จทุกคนเคยเริ่มจากศูนย์ เคยล้มเคยเจ็บและเคยท้อแต่พวกเขาไม่เคยยอมแพ้ พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดปรับปรุงตัวเองและใช้ความพยายามเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ การมีเป้าหมายชัดเจนคือสิ่งสำคัญ เพื่อนๆต้องถามตัวเองว่า ฉันอยากเป็นใครอยากไปถึงไหน การมองเห็นภาพในใจของความสำเร็จจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจ การฝึกซ้อมทุกวันการอดทนต่อความเจ็บปวดและความเหนื่อยล้า เป็นสิ่งที่จะพาคุณไปถึงจุดนั้นได้ ทุกความพยายามไม่สูญเปล่าทุกเหงื่อที่ไหลคือการลงทุนเพื่ออนาคตของตัวเอง กีฬาไม่ได้สอนแค่การชนะหรือแพ้มันสอนการทำงานเป็นทีมการเข้าใจคนอื่นการแบ่งปันความสำเร็จและความล้มเหลว ทุกครั้งที่คุณเล่นคุณไม่ได้เล่นเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เพื่อทีมเพื่อเพื่อนและเพื่อความฝันของคุณเองการสนับสนุนกันแอละกันในทีมการเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมและการเรียนรู้ที่จะอดทนคือสิ่งที่จะทำให้ทุกคนแข็งแกร่งขึ้น ในระหว่างเส้นทางนี้คุณจะเจออุปสรรคมากมายบางครั้งแพ้การแข่งขันบางครั้งเจ็บตัวหรือบางครั้งอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ แต่ทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นและพยายามต่อ คือการพิสูจน์ว่าคุณมีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่คือบทเรียนที่ทำให้คุณเก่งขึ้น ทุกครั้งที่คุณเผชิญกับความยากลำบากคือการสร้างตัวตนของคุณเอง ลองคิดถึงนักกีฬาที่คุณชื่นชมทุกคนเริ่มจากศูนย์ทุกคนต้องเจอกับความล้มเหลวแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างคือความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ การลงสนามทุกวันการฝึกซ้อมการซ้อมวิ่งการทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมทุกอย่างเป็นการสร้างพื้นฐานที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ และทุกครั้งที่คุณทำคุณก็เข้าใกล้ความฝันมากขึ้น การฝึกซ้อมไม่ใช่แค่เรื่องร่างกาย แต่เป็นเรื่องของหัวใจทุกครั้งที่คุณเหนื่อยทุกครั้งที่คุณเจ็บทุกครั้งที่คุณรู้สึกอยากยอมแพ้ จงจำไว้ว่านี่คือช่วงเวลาที่ทำให้คุณเข้มแข็งที่สุด การพัฒนาตัวเองทุกวันการเผชิญหน้ากับความยากลำบากและการอดทนต่อความเจ็บปวดคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ เพื่อนๆจะได้เรียนรู้คุณค่าของความพยายาม ทุกครั้งที่คุณเห็นพัฒนาการของตัวเอง คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจการแข่งขันไม่ได้หมายถึงการชนะเสมอ แต่หมายถึงการพัฒนาตัวเอง การเอาชนะตัวเองในทุกวันคือชัยชนะที่แท้จริง ทุกก้าวที่คุณก้าวไปคือการสร้างตัวตนและอนาคตของคุณเอง การมองไปข้างหน้าและตั้งเป้าหมายใหญ่เป็นสิ่งสำคัญ จงจินตนาการถึงวันที่คุณจะยืนอยู่บนสนาม แข่งขันในระดับชาติหรือแม้แต่เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ ทุกความพยายามทุกหยดเหงื่อทุกครั้งที่ล้มและลุกขึ้นคือก้าวสำคัญสู่ความฝันนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าความสำเร็จไม่ได้มาอย่างง่ายดาย แต่ความมุ่งมั่นและความพยายามของคุณจะสร้างมันขึ้นมา และสุดท้ายเพื่อนๆจำไว้ว่าคุณไม่ต้องทำทุกอย่างเพียงลำพัง ทีมงานเพื่อนร่วมทีมครอบครัวและผู้ฝึกสอนคือกำลังใจสำคัญทุกครั้งที่คุณลงสนามคุณไม่ได้เล่นเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เพื่อทุกคนที่เชื่อมั่นในคุณ การสนับสนุนซึ่งกันแอละกันคือพลังที่จะทำให้ทุกคนแข็งแกร่งขึ้น เพื่อนๆทุกคนวันนี้คือวันที่ดีที่สุดที่จะเริ่มฝัน เริ่มลงมือทำและไม่ยอมแพ้จงเริ่มจากก้าวเล็กๆแล้วต่อยอดไปสู่ความสำเร็จทุกความพยายามของคุณมีค่าทุกเหงื่อทุกหยดคือการลงทุนเพื่ออนาคต เราที่ Thailand Goal Update จะอยู่ตรงนี้เพื่อให้กำลังใจทุกคนในทุกเส้นทางกีฬา เชื่อมั่นในตัวเองฝึกซ้อมต่อไปและจงจำไว้ว่าคุณสามารถทำได้ ลุกขึ้นมาแล้วลงสนามวันนี้ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ตั้งเป้าหมายที่สูงที่สุดและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆทุกก้าวที่คุณเดินไปคือการสร้างอนาคตที่แข็งแกร่ง จงเชื่อมั่นว่าคุณสามารถเป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุด เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นและสร้างความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง เพื่อนๆทุกคนเรามีความเชื่อมั่นในตัวคุณการฝึกซ้อมทุกวันการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคคือสิ่งที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่คุณฝึกซ้อมจงจำไว้ว่าคุณกำลังสร้างตัวตนของตัวเอง คุณกำลังสร้างอนาคตและทุกก้าวที่คุณทำคือการพิสูจน์ว่า คุณสามารถทำได้